Metapolis ผู้ริเริ่มพัฒนาธุรกิจโลกเสมือนจริงมากว่า สิบห้า ปี สร้างเมืองจำลองที่มีแลนด์มาร์คสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร ด้วยรูปแบบ Play to Create เอ็น เอฟ ที ให้ผู้ใช้งานทุกคนสามารถจับจองพื้นที่พัฒนาที่ดินสร้างสิ่งปลูกสร้าง และร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ พัฒนาไปสู่ผลงาน เอ็น เอฟ ที บนมาตรฐานของ Binance Chain โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน สถาบันการเงิน และสถาบันการศึกษามากกว่า ยี่สิบ ราย และนอกจากนี้ยังมีระบบโซเชียลที่ผู้ใช้งานสามารถตั้งกลุ่มเปิดพื้นที่อนุญาตให้ผู้เล่นอื่นหรือคนนอกเยี่ยมชมได้ ผู้เล่นสามารถใช้เวลาในการเล่นเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเอง ดังนั้นเมืองนี้จะไปในทิศทางใดขึ้นอยู่กับเหล่าผู้เล่นทุกท่าน มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่และสร้างโลกเสมือนในแบบของคุณไปกับ Metapolis